ตื่นได้แล้วเว้ย
โอ๊ยชัดเจน
ไปโรงเรียนวันแรกก็จะสายแล้วหรือไง
รู้แล้วนะนายก็บ่นนั่นน่ะฉันชื่อส้มโอ บ้านตรงข้ามฉันคือบ้านนายชัดเจนเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ชัดเจน นายชัดเจน
หืมนายชื่อนายภาละมาคิดคิดดูอีกทีก็ไม่น่ารู้จักกันเลยนายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย เฮ้ยชัดรอด้วยดิชัดเจนรอด้วยดิ
ขาส้มสั้นขนาดนั้นน่ะ วิ่งไม่ชนะข้าวหรอก
ชัดนายคอยดูไว้เลยนะฉันจะชนะอีก ชัดเจนตั้งแต่เกิดมาก็เห็นหน้านายมาตลอดอ่ะนายรู้ไหมคนเดียวที่ฉันนึกถึงก็คือนายอ่ะ เฮ้ย นายแอบฟังฉัน
แอบอะไร นี่มันสาของผม
ทำอะไรหน่อยดิจดหมายนั่นอะของชัดเจนใช่ปะ
คงไม่ใช่จดหมายสารภาพรักนะครับ
ถ้านายเข้ามหาลัยแล้วนายคิดจะมีแฟนหรือเปล่า
ถามทำไมเหรอครับ
ห้ามมีแฟนเลยนะ
บอกรักเธอไปให้รู้ทั้งใจรักเธอ ชอบเธอนะบอกรักตรงตรงแบบให้เธองง Love ya I need ya เรียบร้อยเกินไปมัวแค่มัวฉันกลัว มันจะ
บางครั้งฉันก็ถามตัวเองทำไมถึงต้องเป็นนาย และนายเท่านั้นทำไมไม่เป็นคนอื่น นี่มันใช่จริงๆเหรอ
เดี๋ยวก็รู้เอง
รู้ว่า
เป็นแฟนกันแล้วอะมันต้องทำอะไรยังไงกันต่อไง
คือส้มน้อยใจที่เราไม่มีเวลาให้ใช่ปะ
ยิ่งพอเราทำตารางเวลา มันเห็นชัดเลยว่าเราเป็นแค่จุดเล็กๆในชีวิตของนาย นายชัดเจน นายอายต้องคบกับยายส้มโอเด็กไม่เอาไหนใช่ไหม เราไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วอะ
Oh baby it's you baby it's you แอบบอกว่ารักเธอในใจ แต่ไม่พร้อมจะพูดไป baby it's you
ส้ม ให้เราไปส่งนะ
แอบหลงรักเธออยู่แต่ไม่รู้จะบอกยังไง เก็บไว้คงดีกว่า